ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบห้า โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับทุกคนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปหลังการอัปเดตสำหรับวันนี้นะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ต่างๆนะครับทุกคนรวมไปถึง แคมเปญต่างๆนะครับทุกคนและก็นักเตะแพ็คใหม่ทั้งหมดนะครับทุกคนก็จะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ ก่อนจะย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับทุกคนเป็นวันพฤหัสนะครับก็คือตัวเกมนะครับมีการปิดอัปเดตตัวเกมกันเหมือนเดิมครับทุกคนก็คือปิดตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมานะครับจะเปิดอีกทีคือช่วงประมาณบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะเปิดอีกทีประมาณบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติของโคนามิอยู่แล้วนะครับ ก็เรามาดูสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปสำหรับวันนี้กันบ้างแล้วกันนะครับเริ่มที่อย่างแรกก็คืออันนี้นะครับ เจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับทุกคนสำหรับส่วนของ login bonus นะครับก็รับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ eFootball Coin นะครับวันนี้ก็เจอกันเหมือนเดิมทุกวันอยู่แล้วนะครับ ต่อมาก็คือทางฝั่งของ Halloween Campaign นะครับวันนี้ก็คือสิ้นสุดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับคนก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่ามีแคมเปญใหม่นะครับคนหรือว่าแคมเปญอันใหม่ๆอันไหนๆนะครับที่จะเข้ามาแทนที่นะครับวันนี้ก็ต้องรอดูเมื่อเกมเปิดอีกทีแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับคนเรามาไล่เรียงกันที่ทางฝั่งของแพ็คนักเตะกันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนักเตะนะครับทุกคนก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรนะครับทุกคน ก็มาเริ่มไล่เรียงกันไปทีละแพ็คเลยแล้วกันนะครับ เริ่มมาที่แพ็คของ Epic กันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับ Epic ปัจจุบันนะครับเป็นแพ็คของ European Club Attacker นะครับนำทัพโดยเยือนครับนะครับทุกคนฟาเชโกตอตติและก็สไตลคอมนะครับสำหรับแพ็คนี้ก็คืออยู่กับเรายาวๆไปถึงวันจันทร์หน้าเลยนะครับ ต่อมาก็คือแพ็คของ Showtime นะครับอันนี้ก็คืออยู่กับเรายาวๆเช่นกันนะครับเพราะว่าจะหมดอายุอีกทีก็คือวันพฤหัสหน้านะครับทุกคนอยู่กับเรายาวๆอีกหนึ่งสัปดาห์เลยด้วยกันนะครับ และสำหรับตำนานใหม่ๆนะครับทุกคนอันนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับเพราะว่าในฐานข้อมูลนะครับทุกคนมีนักเตะอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนหรือว่ามีตำนานอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่อยู่ในฐานข้อมูลนะครับทุกคนแต่ว่ายังไม่ถูกนำมาให้เปิดนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับ ก็รอใครกันอยู่บ้างอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาก็ในส่วนของ Player of the Week กันทุกคน สำหรับ Player of the Week ปัจจุบันนะครับทุกคนมีมา สอง รูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบแรกก็คือรูปแบบของการ์ดสีม่วงนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรูปแบบก็คือการ์ดสีเขียวปกตินั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งสองแพ็คนี้นะครับก็จะหมดอายุเช่นกันสำหรับหลังการอัปเดตวันนี้นะครับ และก็เมื่อวานนะครับทุกคนตัวเกมนะครับได้มีการเปิดเผยเงามาทั้งหมด สาม เงาตามนี้เลยนะครับสำหรับเงาของ Player of the Week การ์ดสีเขียวนะครับ และเมื่อผมหาข้อมูลนะครับทุกคนก็คือสามเงานะครับมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ เป็นทางฝั่งของลุคแมนจากอตาลันตาทุกคนแล้วก็ทาเคฟุสะคุโบะนะครับจากโซเซดัด แล้วก็ดานิโอโมจาก เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับ ก็จะนำทัพโดย สาม คนนี้นะครับทุกคนแล้วก็อีก แปด คนที่เหลือนะครับต้องรอลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างนะครับทุกคนที่มาพร้อมกับ สาม นักเตะเหล่านี้นะครับ ก็ระหว่างนี้นะครับเรามาดูในส่วนของการคาดการณ์คร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับทุกคนเริ่มกันที่การคาดการณ์จากสื่อต่างประเทศนะครับทุกคนหรือเป็นการคาดการณ์จาก PES Legend เอ เอ นะครับ ก็ให้การคาดการณ์มาทั้งหมด สิบเอ็ด คนสิบเอ็ดนักเตะเลยด้วยกันนะครับทุกคนเป็นการ์ดเขียวนะครับ นำทัพโดยคิงลี่โคมองครับคนดานิโอโมนะครับ มอยเซสไคซิโดคนโคดี้กักโบนะครับอารอนแรมเดลทาเคฟุสะคุโบะนะครับ เคียวเคเรสก็ทุกคนโซลังเก้นะครับเซมินโยทุกคนแล้วก็มีซิมิโอเน่อะไรประมาณนี้นะครับก็เล็งใครไว้บ้าง อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูการคาดการณ์ของคนไทยกันบ้างเลยกันนะครับทุกคนเป็นการคาดการณ์ของเพจเล่นแต่เปสนะครับ ก็คือนำทัพโดยดานิโอโมนะครับทุกคนลุคแมนนะครับไทเคฟุสะคุโบะนะครับคิงลี่โคมองนะครับทุกคนโซลังเก้นะครับเคียวเคเรสนะครับทุกคนแล้วก็มีอารอนแรมเดลนะครับทุกคนเซมินโยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสมมติว่ามาตามนี้นะครับเหมือนทุกคนเล็งใครไว้บ้างอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็แพ็คที่จะหมดอายุเพิ่มเติมก็คือแพ็คของนักเตะที่มีมาแลกฟรีด้วยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract นะครับอันนี้ก็คือหมดอายุเช่นกันนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแพ็คของ ไฮไลท์นะครับทุกคน Legacy of Legend นะครับผม J League นะครับ Super League แล้วก็ Brazilian League นะครับก็คือทั้งสี่แพ็คนี้นะครับทุกคนก็คือหมดอายุเช่นกันนะครับ และเรามาดูการคาดการณ์คร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับวันนี้ก็คือเป็นการคาดการณ์จาก PES Legend เอ เอ นะครับให้การคาดการณ์มาทั้งหมด สิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะครับสำหรับนักเตะที่มีมาแลกฟรีด้วยเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract นะครับ ก็มีมานูเอลนอยเออร์ทุกคนโมซาร่านะครับอองตวนกริสมันครับทุกคน ลาตาโรมาติเนสมาร์ควินยอสเปโดซิวานะครับทุกคนเตโอเฮร์นันเดสนะครับลูก้าโมดริช รีเจมส์ครับทุกคนแล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดนะครับรวมไปถึงจอร์จินโยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการคาดการณ์เท่านั้นนะครับต่อมานะครับทุกคนเรามาดูที่แพ็คเหมากันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คเหมาหรือว่าพวก club pack premium pack ต่างๆนะครับทุกคนมาเริ่มกันที่ อันแรกก็คือเป็นทางฝั่งของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับวันนี้ก็เหลือเวลาอีก เจ็ดสิบ วันเลยด้วยกันนะครับทุกคน สอง เดือนกว่าๆเลยนะครับสำหรับแพ็คของ Full Team อาร์เซนอลนะครับ และพวกเสื้อต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Day of the Dead หรือว่า Halloween Campaign นะครับอันนี้ก็คือหมดอายุแล้วที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพวกเสื้อเหล่านี้นะครับ และต่อมาคือเป็นโค้ชสตีเฟนเจอราร์ดนะครับเหลือเวลาอีกหกสิบสามวันครับทุกคนเลยก็แพ็คของเฟร์นันโดตอเรสนะครับเหลือเวลาอีกหนึ่งร้อยสี่สิบวันด้วยกันนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย แพ็คของเลโอเนลเมสซี่กับเนย์มาร์เจอาร์นะครับวันนี้ก็คือเหลือเวลาอีกสองร้อยกว่าวันและทุกคนก็คืออยู่กับเรายาวๆเลยนะครับสำหรับแพ็คของเลโอเมสซี่และก็เนย์มาร์เจอาร์นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับทุกคนเรามาดูที่ทางฝั่งของอีเวนต์กันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์นะครับทุกคนเริ่มกันที่อีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user กันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับอันแรกก็คือเป็นทางฝั่งของอีเวนต์ London Club อันนี้ทุกคนก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันสำหรับวันนี้นะครับเพราะว่ามันสิ้นสุดฮาโลวีนแคมเปญแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็คือทางฝั่งของ Spanish Club ทุกคนเป็นรูปภาพของ เอฟ ซี Barcelona นะครับอันนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันทุกคนสำหรับหลังการอัปเดตวันนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอีเวนท์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับต่อมาก็คืออีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ กันบ้างนะครับสำหรับอีเวนท์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับทุกคนเริ่มมาที่อันแรกก็คือเป็นทางฝั่งของปืนใหญ่อาร์เซนอลราวันนะครับทุกคนอันนี้ก็คือมีการแจกฟรีเป็น ห้าพัน eFootball Point นะครับอันนี้ก็คือหมดอายุแล้วเช่นกันนะครับสำหรับราวันนะครับทุกคนรวมไปถึง นี่เลยทุกคนเป็นลอนดอนคลับนะครับเป็นการแจกฟรีพวก Position Training Program นะครับนี่คือมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันสำหรับวันนี้นะครับรวมไปถึงการแจกฟรีไอเทมเช่นเดียวกันเปิดแพ็คฟรีของ Player of the Week นะครับก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับ และต่อมาคือทางฝั่งของ Match Pass นะครับ สำหรับ Match Pass นะครับทุกคนวันนี้นะครับก็คือครบกำหนดแล้วที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็คือมีการรีเซ็ตเช่นกันนะครับทุกคนสำหรับในส่วนของ Match Pass นะครับก็ใครที่ปลดล็อกไปแล้วนะครับวันนี้ก็รอปลดล็อกใหม่ได้เลยนะครับเพราะว่าจะมีนักเตะใหม่ๆเข้ามาแทนที่ด้วยนั่นเองนะครับ และต่อมาเพิ่มเติมก็คือเป็นการรีเซ็ต ranking นะครับทุกคน หรือว่าการรีเซ็ต division ของเรานั่นเองนะครับทุกคนก็อยู่ division ไหนกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไอ ดี นี้ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับคนก็คืออยู่ที่ division ห้านะครับว่าทุกคนอยู่ division ไหนกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับก็คือมีการรีเซ็ต ranking เช่นกันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยในส่วนของนี่ครับทุกคนเป็นฮาโลวีนแคมเปญนะครับวันนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับทุกคนเพราะว่ามันหมดอายุแล้วที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าแคมเปญใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่นะครับทุกคนจะเป็นแคมเปญรูปแบบไหนนะครับหรือว่ามีการแจกฟรียังไงกันบ้างนะครับนี่ก็ต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับ และก็สุดท้ายก็คืออยากให้ทุกคนเข้าไปยิงจุดโทษกันด้วยแล้วกันนะครับในส่วนของ Daily Game นะครับทุกคน เพราะว่าของรางวัลนะครับทุกคนเหลืออีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการลุ้นดร็อกบาร์นะครับทุกคนหรือว่าการรับไอเทมต่างๆนะครับแล้วก็ลุ้นฟรีแบ็คแฮมอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปยิงจุดโทษกันด้วยแล้วกันนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าเกมเปิดนะครับทุกคนไม่เกินบ่ายสามหรือว่า สิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับถ้ามีการเลื่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นตามปกติของโคนามิอยู่แล้วนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ